ในชีวิตประจำวัน เรามักพบกับความคิด ความรู้สึก ที่เกิดขึ้นเหมือนสายน้ำไหล บางครั้งใสสะอาด บางครั้งขุ่นมัว แต่ไม่ว่าจะเป็นเช่นไร ผู้ที่รู้จักเฝ้าดูใจของตนเอง จะไม่ถูกกระแสเหล่านั้นพัดพาไป การเฝ้าดูใจ เปรียบเสมือนการนั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ มองดูสายน้ำที่ไหลผ่าน โดยไม่จำเป็นต้องลงไปลุยหรือจับต้อง เพียงเฝ้าดูอย่างสงบ เราจะเห็นว่าทั้งความสุข ความทุกข์ ความโกรธ ความรัก ล้วนเป็นเพียงกระแสที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเอง โบราณท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ใดรู้จักเฝ้าดูใจของตน ผู้นั้นย่อมไม่ตกเป็นทาสของใจ และพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่า ใจแลเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ดังนั้น หากเราฝึกเฝ้าดูใจอยู่เสมอ เราจะไม่หลงไปตามความคิด ไม่จมอยู่กับความทุกข์ แต่จะค่อยๆเข้าถึงความสงบที่แท้จริง ซึ่งอยู่ตรงนี้ ในใจเราเอง